สวัสดีครับ วันนี้มาดูเป็นเหรียญของพระพุทธชินราชนะครับ นะครับเป็นด้านหลังเป็นของ รัชกาลที่5นะครับเป็นร.5นะ พระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ราคาค่อนข้างมีราคานะครับ เป็นเนื้อดีด้วยนะครับ เล็กนะครับขนาดเล็กครับขนาดเท่าเหรียญ50นะเหรียญ50สตางค์ จะมาเทียบกันให้ดูนะครับเป็นเหรียญ50สตางค์นะ ฮะ เท่ากันเลย นี่ฮะเหรียญ50ตังค์จะใหญ่กว่านิดนึงนะขนาดเล็กนะครับ โอเคเล็กมากนะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับ นี่เลยนะครับพ.ศ. 2535นะครับ เหรียญ50ตังค์นะครับ เหรียญ50สตางค์จะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่านิดนึง โอเค นี่ครับพระพุทธชินราชนะครับจังหวัด พิษณุโลกนะครับครับพ.ศ. 2535นะครับน่าจะ35นะครับไม่ใช่34ก็จะมีจุดอยู่นะครับ35นะครับไม่ใช่34แน่นอน ผมเปิดดูในอินเทอร์เน็ตนะครับจะไม่จริงครับเลข35จะมีจุดอยู่ข้างบนนะครับ ผมเปิดดูในอินเทอร์เน็ตนี่ราคาพ.ศ. 2539นะครับ39แล้วครับแต่ของผมนี่35นะครับ39นี่จะเป็นหลักพันนะครับหลักพัน 1,500 1,600 1,700เลยนะฮะราคาค่อนข้างสูงนะค่อนข้างมีราคาหน่อยหนึ่ง อยู่กับผมนี่ถือว่าใหม่นะครับสภาพยังดีนะครับเพราะว่าอยู่ในถุงซิปอย่างดีครับอยู่มานานแล้วนะครับ เอามาลงให้ดูกันดูด้านหลัง ครับตัวหนังสือยังถือว่าสวยครับตัวหนังสือ คมชัดครับ นี่พระบาทสมเด็จ พระปรมินทร์ อะไรเนี่ย ยาวๆเนี่ย เป็นชื่อของรัชกาลที่5นะครับ เป็นนามของท่านนะครับ สภาพยังสวยครับ เนื้อมีสีลงน้ำยาสีด้วยนะครับ สวยครับ ผมชอบมากครับเห็นครั้งแรกนี่ถูกใจเลย เลยมาลงให้ดูกัน เป็นของ พุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะฮะ นี่ฮะตัวหนังสือด้านหลังนะครับ เงาวับเลยครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ สวยครับสวย อยู่ในถุงซิปอย่างดีนะ ตัวหนังสือยัง สวยครับคมชัด ยิ่งออกจากต้นกำเนิดด้วยนะครับ ออกจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อยากดูพศให้ชัดๆกันอีกทีหนึ่ง ให้ดูพศ นี่ครับพศ35นะครับ เลข5นะฮะ2535นะครับ สวยครับ สภาพ สวยมากครับ โอเคครับ